แล้วเราก็ได้รู้แบบ trick ของการ present งานด้วย ซึ่งแบบมันก็สำคัญมากเลยเนาะของ CommDe แล้วก็รู้ว่าเราควรจะพูดถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็ process แล้วก็แบบสิ่งที่ได้จากการทำงานด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รู้ว่าแบบจริงๆแล้วตัวเองชอบทำงานโดยใช้เทคนิคอะไรเป็นพิเศษ เราเลยคิดว่า CommDe น่าจะตอบโจทย์เราในจุดนี้ เพราะว่าใน CommDe เนี่ยมันไม่ต้องเลือกสาขาเฉพาะ Personal Statement 10% Portfolio 20% Interview 35%แล้วก็ Skill Test อีก 35%นอกจากเรื่องพอร์ตคือ Interview ก็สำคัญมาก เพราะว่าคะแนนมันต้อง 35%เลย คิดงานจากเรื่องที่ตัวเองสนใจ เพราะว่าเวลาเราทำงานอะเราจะต้อง research เรื่องนั้นแบบเยอะมากๆ เราเลยคิดว่าถ้าเราทำเรื่องที่ตัวเองชอบอะมันจะทำให้เรามี motivation ในการทำงานมากกว่า คือเราเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจเวลาต้องพูดอธิบายอะไรเป็นภาษาอังกฤษ ยิ่งแบบถ้าสัมภาษณ์คือเหมือนเราต้องพูดให้รู้เรื่องจริงๆ ไม่งั้นเราก็อาจจะหลงประเด็นหรือว่ารู้สึกว่าเราไม่ได้พูดทุกอย่างที่อยากพูด เราก็จริงๆเราก็ทำได้มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีตอน mock เราก็จะได้เอามาแก้ถูกว่าเราจะรับมือยังไง ถ้าเราเจอแบบนี้ในห้องสัมภาษณ์จริง รู้สึกโล่งมากแบบดีใจแบบโอ้รู้สึกแบบจบแล้วจริงๆ ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้ว สวัสดีค่ะ เราชื่อกวางนะคะ เราจบมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ตอนนี้เพิ่งสอบติดคณะ Communication Design หรือว่า CommDe จุฬา ชื่อภาษาไทยก็คือการออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะ ที่เราอยากเข้าคณะนี้เนี่ยเพราะว่าเราชอบเกี่ยวกับด้าน art แล้วก็ดีไซน์อยู่แล้ว แล้วเราก็รู้ตัวว่าตัวเองไม่ชอบด้าน Architecture ก็คือตอนเลือกคณะเราเลยตัดสถาปัตย์ทิ้งไปก่อนเลย แล้วเรามีโอกาสได้ไปทำ internship ในบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์ทำให้ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราน่าจะชอบทำงานด้านการออกแบบสื่อ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รู้ว่าแบบจริงๆแล้วตัวเองชอบทำงานโดยใช้เทคนิคอะไรเป็นพิเศษ เราเลยคิดว่า CommDe น่าจะตอบโจทย์เราในจุดนี้ เพราะว่าใน CommDe เนี่ยมันไม่ต้องเลือกสาขาเฉพาะ ซึ่งแบบเราก็คิดว่ามันก็ดี เพราะว่าเราก็ยังอยากที่จะเรียนแล้วก็ได้ทดลองทำงานในหลายๆรูปแบบมากขึ้นไปก่อน คือเปอร์เซ็นต์การคิดคะแนนของ CommDe อ่ะมันจะแบ่งเป็น 4 ส่วน ก็คือ personal statement 10% portfolio 20% interview 35% แล้วก็ skill test อีก 35%ส่วนตัวเรามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างนาน เพราะว่าเรารู้ตัวเร็วว่าเราอยากเข้าคณะนี้ เราเริ่มทำพอร์ตจริงจังช่วงม.5 ขึ้นม.6 เป็นช่วงต้นปีเนาะ แล้วเราก็ต้องส่งพอร์ตช่วงธันวา เท่ากับว่าเรามีเวลาเตรียมตัวประมาณ 1 ปีกับงาน 12 ชิ้น แล้วงานชิ้นที่ 12 เนี่ยจะเป็นงานที่เราต้องทำตามโจทย์ของคณะ แล้วคณะก็น่าจะประกาศประมาณช่วงเดือนตุลาคม ก่อนหน้านั้นเราก็จะทำพอร์ตทั้ง 11 ชิ้นไปก่อน แล้วก็ตอนทำพอร์ตอะเราแนะนำให้คิดงานจากเรื่องที่ตัวเองสนใจ เพราะว่าเวลาเราทำงานอะเราจะต้อง research เรื่องนั้นแบบเยอะมากๆ เราเลยคิดว่าถ้าเราทำเรื่องที่ตัวเองชอบอะมันจะทำให้เรามี motivation ในการทำงานมากกว่า แต่ก็อีกวิธีหนึ่งของเราก็คือเราจะหาไอเดียจากเรื่องที่เราเจอในชีวิต เพราะว่าณตอนนั้นอะเราแทบจะคิดงานแบบตลอดเวลาเลยอะแล้วบางเรื่องที่เราเจอในโซเชียลเราคิดว่ามันน่าสนใจเราก็จะโน้ตเก็บไว้ในโทรศัพท์แทบจะทุกเรื่องเลยที่เราคิดว่าน่าสนใจเราจะโน้ตเก็บไว้เยอะมากๆๆๆเพราะว่าพอเราจะคิดงานชิ้นต่อไปอะเราจะมาไล่ดูว่าแบบมีเรื่องไหนน่าสนใจแล้วก็น่าจะเอาไป develop เป็นงานชิ้นต่อไปได้ นอกจากเรื่อง port คือ Interview ก็สำคัญมาก เพราะว่าคะแนนมันตั้ง 35%เลย แล้ว Interview มันไม่ใช่แค่การที่เราเข้าไปพูดเรื่อง port อย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนการที่เราต้องไปพูดคุยกับอาจารย์เพื่อทำให้เขารู้จักเรามากขึ้น แต่เราก็ต้องพยายามที่จะ present ตัวเอง present งานของเราว่าทำไมเขาถึงควรเลือกเรา เราก็เลยคิดว่าส่วนนี้ก็ควรที่จะเตรียมตัวไปเยอะๆเหมือนกันว่าอยากตอบอะไร หรือว่าถ้าเจอคำถามแบบนี้ควรจะตอบอะไร อย่างเราคือเราเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจเวลาต้องพูดอธิบายอะไรเป็นภาษาอังกฤษ ยิ่งแบบถ้าสัมภาษณ์คือเหมือนเราต้องพูดให้รู้เรื่องจริงๆ ไม่งั้นเราก็อาจจะหลงประเด็นหรือว่ารู้สึกว่าเราไม่ได้พูดทุกอย่างที่อยากพูด เราก็เลยตัดสินใจมาเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนที่ Easy Eng เพราะว่าเราก็ต้องการคนที่จะคอยแนะนำได้ว่าที่เราพูดมันเข้าใจหรือยัง หรือว่าเราตอบคำถามประมาณนี้มันโอเคหรือยัง หลังจากเรียนเราก็เหมือนได้รู้scope คำถามคร่าวๆว่าเราอาจจะโดนคำถามประมาณไหน ทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวเรา เรื่องเกี่ยวกับคณะ แล้วเราก็ได้รู้แบบ trick ของการ present งานด้วย ซึ่งแบบมันก็สำคัญมากเลยเนาะของ CommDe แล้วก็รู้ว่าเราควรจะพูดถึงจุดเริ่มต้น แล้วก็ process แล้วก็แบบสิ่งที่ได้จากการทำงานด้วยเหมือนกัน มันก็อาจจะทำให้อาจารย์เขาสนใจทั้งตัวเราแล้วก็งานเรามากขึ้น แล้วตอนเราฝึกสัมภาษณ์เนี่ยเราจะ list ตัวอย่างคำถามเอาไว้เป็น bullet point เพราะว่าเราคิดว่ามันจำง่ายกว่าท่องเป็นประโยคเนาะ แล้วตอนเราซ้อมเราก็จะเอามาขยายความเพิ่มเอง มันก็จะทำให้เราดูแบบพูดเป็นธรรมชาติมากขึ้น อีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะอัดคลิปตัวเองเวลาพูดแล้วก็เอามาฟัง แล้วตอนเราเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนเราก็จะส่งคลิปไปให้พี่ๆช่วยดูด้วย พี่ๆก็จะคอมเมนต์กลับมา แล้วก็จะเอามาปรับแก้ต่อไปได้ แล้วพอได้mock interview กับพี่ๆ คือแบบเราก็รู้สึกดีขึ้นมาก เพราะว่าก่อนสอบเราก็จะชอบคิดว่าเราต้องทำไม่ได้แน่เลย แต่ว่าพอสอบจริงๆ เหมือนเราก็เออจริงๆ เราก็ทำได้ มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีตอน mock เราก็จะได้เอามาแก้ถูกว่าเราจะรับมือยังไง ถ้าเราเจอแบบนี้ในห้องสัมภาษณ์จริง ซึ่งแบบคำถามไหนที่เราเคยตอบไปแล้วอะมันก็จะไม่ค่อยประหม่าเท่าไหร่ เพราะอย่างตอนเราเราก็มีคำถามที่โดนคล้ายๆกับตอน mock เลย เช่นแบบให้แนะนำตัวเองหรือว่าทำไมถึงอยากเข้า CommDe แล้วแบบตอนสอบจริงเราก็เลยมั่นใจที่จะตอบมากขึ้น เราไป bootcamp มาด้วยแล้วเราก็ได้เจอเพื่อนที่เรียน interview มาด้วยกัน แล้วก็เพื่อนที่กำลังจะสอบเข้าคณะอื่น ซึ่งแบบพอคุยแล้วก็แบบรู้สึกเหมือนเจอเพื่อนร่วมชะตากรรมเยอะเลย แล้วเราก็ได้แลก contact กับเพื่อนๆเก็บไว้ ซึ่งใน bootcamp อ่ะพี่สร้อยก็จะสรุป trick ทุกอย่างให้หมดเลย เริ่มตั้งแต่วิธีสร้างความประทับใจหรือแบบวิธีตอบคำถามให้ชัดเจน แล้วก็มีวิธีตอบคำถามที่เราไม่เคยเจอโดยที่แบบเราไม่ช็อต ซึ่งบาง trick เราก็อาจจะลืมๆไปบ้างแล้ว แต่แบบพี่สร้อยก็ทวนให้ทุกอย่างเลย สุดท้ายก็คือแบบพี่ๆให้กำลังใจแบบเยอะมากๆๆแบบทำให้เรามั่นใจว่าที่ผ่านมาเราทำดีแล้วนะ เราทำเต็มที่แล้ว แล้วแบบทำให้เรามั่นใจว่า interview ที่จะถึงแบบเราจะทำได้แน่ๆ ช่วงทำ port คือเราหมดไฟบ่อยมาก เพราะมันเหมือนแบบพอเราทำงานนี้เสร็จเราก็ต้องคิดงานต่อไปเลย ส่วนมากเราก็เลยจะเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานเอาแบบออกไปทำงานนอกบ้านกับเพื่อนตามคาเฟ่หรือไม่ก็ co-working space หรือบางทีเราก็จะเปิดหนังดูระหว่างทำงานไปด้วย เราก็จะรู้สึก relax แล้วก็แบบ happy กับการทำงานมากขึ้น ส่วนช่วงก่อนสอบสัมภาษณ์คือจริงๆมันท้อมากเพราะเราก็เพิ่งส่ง port เสร็จเลยใช่ไหมวิธีเดียวของเราก็คือบอกตัวเองว่าให้ฮึบฮึบอีกนิดนึงคืออีกนิดเดียวทุกอย่างก็จะจบแล้ว ส่วนตอน interview คือจริงๆบรรยากาศมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่แบบเราก็กลัวเหมือนกันวิธีของเราก็แบบยิ้มสู้อย่างเดียวเลย คือตอบอะไรเราก็จะยิ้มไปด้วยทำให้อาจารย์เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เก่ง แล้วแบบคำถามที่เราเจออย่างแรกก็คือน่าจะเป็นให้แนะนำตัวเองที่นอกเหนือจากสิ่งที่เขียนไปใน personal statement แล้วแบบถ้าอาจารย์เขาสนใจอะไรที่เราพูดไปเขาก็จะถามต่อเลยเหมือนแบบพูดคุยกันปกติ แล้วก็จะมีถามเกี่ยวกับเรื่องคณะว่าทำไมเราถึงเลือก CommDe แล้วก็มีหยิบงานใน port ของเราขึ้นมาถาม แบบอาจารย์เขาก็จะหยิบงานที่เขาสนใจใน port ของเราขึ้นมาถามเพิ่มเติม ต่อมาก็คือวันสอบจริงพูดถึง skill test ก่อนคือปีเรามี 3 โจทย์ แล้วก็ให้เวลาไม่ถึง 3 ชั่วโมง เท่ากับว่างานหนึ่งเรามีเวลาทำไม่ถึง 1 ชั่วโมง โจทย์แรกเราจะเป็นเกี่ยวกับให้วาดรูปเหมือน โจทย์ที่ 2 จะให้วาดรูปตีความออกมาจากคำที่เขาให้ แล้วก็โจทย์ที่ 3 เป็นออกแบบโปสเตอร์ ซึ่งแบบแต่ละอันเขาจะมี brief แล้วก็โจทย์แบบชัดเจนมาก เช่นแบบจะให้เราวาดขนาดเท่าไหร่ ใช้ได้กี่สี หรือแบบใช้ได้แค่ดินสอเท่านั้น ก็คือแนะนำให้แบบอ่านโจทย์ดีๆ เพราะว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าแบบเออเราสามารถทำตาม brief ได้ไหม แล้วก็ต่อมาก็คือพยายามทำให้ดูเสร็จที่สุด เราอาจจะไล่ทำทุกโจทย์ไปก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาเก็บรายละเอียดทีหลังก็ได้ วันประกาศผลคือจริงๆเราไม่อยากรับรู้อะไรเลยแบบมันกังวลมากจริงๆเรารู้สึกว่าเราทำ skill test ได้ไม่ดีตอนนั้นคิดว่าแบบเราอาจจะไม่ติดจริงๆก็ได้แต่แบบพอประกาศแล้วติดก็คือรู้สึกโล่งมากแบบดีใจแบบโอ้รู้สึกแบบจบแล้วจริงๆไม่ต้องทำอะไรต่อแล้ว สุดท้ายแล้วก็คือพูดถึงพี่สร้อยพี่สอนคือเราดีใจมากจริงๆที่แบบได้มาเรียนที่นี่เพราะว่าพี่ๆไม่เคยทำให้เสียความมั่นใจเลยมีแต่แบบคอยเสริมให้คอยแนะนำเพิ่มว่าแบบควรเพิ่มตรงไหนลดตรงไหนหรือถ้าแบบคิดไม่ออกไม่เข้าใจอะไรคือพี่ๆก็แบบไกด์ให้ตลอดเลยก็แบบดีใจจริงๆที่ได้มาเรียนกับพี่ๆ ก็ฝากถึงน้องๆว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้เพราะว่าช่วงนี้มันก็คงหนักมากเลยแต่ว่าพอผ่านไปได้มันก็จะแบบสบายใจละคือวันไหนที่เครียดหรือว่าแบบท้อก็ให้สู้กับตัวเองพออย่าไปคิดถึงคนอื่นมากเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าตอนนี้คนอื่นเขาเป็นยังไงจริงๆแล้วแบบอย่าเอากลับมากดดันตัวเองให้เราโฟกัสแค่กับตัวเองก็พอแล้วพอส่ง port เสร็จแนะนำให้ฝึก interview กับ skill test แบบเยอะๆเยอะๆเลยเพราะว่าตอนเราส่ง port เสร็จเราก็แบบท้อมากเราก็ไม่อยากทำอะไรแล้วแต่ว่าพอเราไปอัดใกล้ๆเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันไม่ทันแล้วเราก็คิดว่าเราน่าจะแบบเตรียมตัวให้เร็วกว่านี้อะไรแบบนี้แล้วก็เลยแนะนำให้น้องๆแบบฝึกจับเวลาวาดรูปเยอะๆแล้วก็ฝึกพูดเยอะๆเลยเพราะว่าถ้าเราแบบฝึกเยอะๆเราก็จะยิ่งมั่นใจจริงๆสู้ๆทุกคนแล้วก็ใครมีคำถามหรือว่าอยากปรึกษาอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาใน IG ได้นะคะ CCHAYAPA เรายินดีที่จะตอบคำถามทุกคนเลย แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนแบบประสบความสำเร็จติดคณะที่ตัวเองหวังทุกคนเลย บ๊ายบาย